นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูของดีของเด็ดของอร่อยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพิจิตรไม่ได้มีเพียงแค่ส้มโออย่างเดียวนะคะ ที่อร่อยเพราะวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปบุกถึงสวนอินทผลัมและนอกเหนือจากอินทผลัมแล้วเขามีผลไม้รสชาติดีอะไรกันอีกบ้าง วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับ2ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณพีรพจน์ศรีสกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงกลาง และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณแก้วตาอินหัน เจ้าของสวนชาละวันอินทผลัมทั้งสองท่านอยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยให้ท่านนายกทำความรู้จักให้ทุกท่านเนี่ยทำความรู้จักกับที่ตำบลดงกลางก่อน
สวยงาม มาก
เรามีพื้นที่ทางการเกษตร
ครับผม
หรือว่าเหมาะกับการเพาะปลูกอะไรยังไงบ้างคะ
ๆเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพีรพจน์ศรีสกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงกลางนะครับ เนื่องจากตำบลดงกลางเป็นชุมชนคุณธรรม ต้นแบบของ วัฒนธรรม เป็นชุมชนลดโลกร้อน เป็นชุมชนสุขภาวะ
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านฟู้ดแบงค์และมีเนื้อที่ประมาณ
อืม
14,700 ไร่ ส่วนใหญ่จะทำอาชีพเกษตรกรรมคือทำนา
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็มาปลูกพืชเสริม เช่น ปลูกชะอม ปลูกยอ แล้วเป็นถนนกินได้ก็คือสองฝั่งถนนจะปลูกพืชผักผลไม้
อ่า
ให้ผู้มาเยือนไป
ค่ะ
เก็บทานได้ครับ
โอ้โห แล้วที่นี่คือเน้นความปลอดภัย เน้นความสุขภาพดีให้กับผู้มาเยือนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมีนี่เลยผลไม้ในพื้นที่มาแนะนำเป็นผลไม้ที่ออกในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
อินทผลัม
ใช่ครับผม
ค่ะ วันนี้เป็นสวนจากคุณพี่แก้วตานั่นเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขอถามพี่แก้วตานะคะ ว่าเริ่มปลูกอินทผลัมมาได้ยังไงพี่แก้วตา
ก็ อาชีพมีอาชีพเสริมสวยมาก่อน
อ๋อมีหน้าละสวย
อยู่
สวย
เชียว
อยู่ที่
เลย
เออ
สมุทรปราการค่ะแล้วพอดีตั้งใจว่าจะกลับบ้านเกิดก็เลยมาปลูกสวนอินทผลัมเสริมเอา
อืม
ค่ะ
ไว้ก่อนก็คือปี63ก็เกิดโควิด ขึ้นมาก็คือสั่งปิดร้านก็เลยมาทำอินทผลัม100%กลับบ้านเกิดมา
อืม
อืม
ก็เลยมาดูแลเต็มที่ก็ปลูกได้ประมาณตอนนี้ก็150ต้นแล้วค่ะ
โอ้โ
ค่ะ
แล้วก็มาปลูกใบยอเสริมระหว่างต้นอินทผลัมร่องน้ำก็คือได้ใบยอส่งญี่ปุ่นค่ะตอน
ห
อ๋
โอ้โ
นี้
อ
ห
ค่ะก็พา
พี่แก้วตาคะปกติแล้วอินทผลัมไม่ใช่พืชที่จะมาปลูกในพื้นที่ของเรา
ปกติเห็นในภาคใต้
จุดเริ่มต้นทำไมพี่แก้วตาถึงเลือกที่จะเป็นอินทผลัม
ก็เป็นผลไม้ที่มีอายุยืน120ปี
อืม
ชั่วลูกชั่วหลานคิดอย่างนั้นว่าเราปลูกครั้งเดียวคือจบ
ค่ะ อ่า
และเป็นผลไม้ที่ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
คือทุกคนต้องดูแลสุขภาพอยู่แล้วก็เลยว่า ปลูกอันนี้คือจบเลยดูแลสุขภาพทุกโรค
อืม แล้วในเรื่องของการปรึกษาในเรื่องของดินในเรื่องของสายพันธุ์ต่างๆที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเราพี่แก้วตาได้ปรึกษาหรือว่าขอคำแนะนำจากใครไหมคะ
ก็จะไปเรียนรู้ว่าการหมักหลุมเนี่ยต้องใช้อะไรมั่งใช้อะไรแล้วก็ใช้ธรรมชาติคือเอาขี้ไก่เกลียบมาหมัก
อ่า
อ
ฟางมาหมักื
ม
คือก่อให้เป็นหลุมเมตรคูณเมตร ก็คือเราจะใช้ปุ๋ยตรงนั้น แล้วเราก็เอาดินของบึงสีไฟ พอดีรับซื้อดินมาเนาะมาถมเพราะว่าที่พื้นที่มันเป็นที่ลุ่มน้ำท่วม
ค่ะ
ก็เลยเอามาถมก็เลยได้ปุ๋ยตรงนั้นอ่ะ3 เท่า เพราะ
อ๋อ
นี่แหละ
ขี้ฟูดนี่สะสมเป็นปุ๋ย
ค่ะ
หลาย30 ปี
ค่ะ
คือตรงนั้นก็คือปุ๋ยล้วนๆก็เลยได้ตรงนี้
โอ้โห ของดีตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่นะคะ
ได้ดินดีเลยค่ะ
ไม่ต้องใช้สารเคมี
ใช่แล้วท่านนายกค่ะส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่สนับสนุนด้านใดบ้างเชิญค่ะ
อืม
หลังจากเกษตรกรมีอาชีพหลักคือทำนาแล้วนะฮะก็ส่งเสริมให้ ปลูกพืชผัก เช่นชะอมก็ตอนนี้ทำเป็นชะอมปลอดภัยไม่ใช่ปลอดสารพิษนะฮะ
ปลอดภัยเลย
ปลอดภัย
ปลอดภัยก็คือเราจะไม่ให้เกษตรกรพ่นสารเคมีก่อนเก็บเกี่ยว 15-30 วัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีจุดรับซื้อผักไปส่งตลาดไทยตลาดสี่มุมเมือง
อืม
ตอนนี้ชะอมเราก็ได้ส่งไป ตรวจสอบที่ห้องแลบที่ ตลาดไทยแล้วก็ ผ่านได้ส่งไปขายที่ประเทศญี่ปุ่น 70 โลแรก
อ่า
โอ้โหโกอินเตอร์หมดเลยใบยอก็โกอินเตอร์ชะอม
ใช่ครับใบยอของคุณแก้วตาก็
ก็โกอินเตอร์
ส่งออก
ชะอมก็โกอินเตอร์เหมือน
ครับผม
โอ้โหเราสองคนต้องไปได้โกอินเตอร์เขาบ้างนะคุณ
กัน ค่ะ
เรียนเชิญครับผมยินดี
ศิวพร
ก็คือ
ครับ
เออ
เป็นพืชผลทางการเกษตรแล้วก็เป็นผลผลิตที่ปลอดภัยทั้งหมดถึงจะสามารถส่งออกได้นะ
ครับ
ใช
อันเนี้ย
ค่รับผม
อืม
แล้ว เรามาเจาะกันที่อินทผลัมกันต่อพี่แก้วตาพี่ปลูกทั้งหมดกี่สายพันธุ์อะไรยังไงบ้างเชิญค่ะ
ก็
ค่ะ
สายหลักๆนี่ก็บาฮีเหลือง บาฮีแดง โคเนซี่ แล้วก็อัมเอดาฮาน ฮัตซาวี เปม คือหลักๆก็คือเอาไว้โชว์ในสวนเพื่อความสวยงาม มีกระจับ
ค่ะ
กระจับนี่ก็จะเป็นไอดอลของสวนเลย
อืม
เพราะว่าใครๆมาก็จะมายกกระจับทานกัน
ใช่
ทานผลสดแล้วจะหวาน
อ่
อ่ะผลสดเขาหวานใช่ไหมอืม
ทุกคนก็ชอบ ใช่ค่ะหวานเพราะทุกคนนี่ไม่รู้ว่ากระจับเนี่ยกินผลดิบได้
อือหือ
แต่ในสวนนี่ก็จะ present ให้เขาลองยกแล้วก็เด็ดให้เขาทาน
อืม
ก็จะมีรสชาติหวาน ถ้ายิ่งทานกับน้ำพริกกะปินี่จะอร่อยเลยชูโรง
แล้วเปลือกเขาแข็งไหมพี่สดๆ
ค่ะ
ไม่แข็งก็ถ้ากินอ่อนๆ
อ่ะ อ
แต่ถ้า
ื ม
แบบฝักเขาแข็งแล้วเราก็เอาไปต้ม
อ๋อแสดง
อืม
แต่เรา
ว่าที่สวนนี่ปลูกหลายอย่างมาก
มากค่ะก็มีผักขจรอะไรในร่องน้ำก็คือจะมีผักมีบัวสายบัวใครมาเที่ยวนี่ก็ให้เขาเก็บได้เลยค่ะก็คือแจก
โอ้ โอ้
คือ
ชอบกินอะไรปลูกแล้วก็แจกได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะแค่เฉพาะของอินทผลัมว่าหลากหลายสายพันธุ์แล้วเขายังมีอื่นๆที่ไม่ใช่อินทผลัมด้วยแล้วรสชาติของอินทผลัมแต่ละสายพันธุ์แต่ละชนิดมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะพี่แก้วตา
อืม ใช่
ก็โคเนซี่นี่ก็จะมีติดฝาดนิดนึง
อืม
อืม
แต่ว่าจะติดลิ้นคือความหวานเนี่ยนาน
หวานนาน
หวาน
ใช่ค่ะ
เลย
นาน
ก็คือจะฉ่ำอยู่ใน
คือวันนี้เราเอามา
โคเนซี่นี่
ปากเรา
ไหมคะ
คือสายพันธุ์ไหน
สายพันธุ์นี้ค่ะ
สีนี้สีแดง
สีแดง
ก็สีเหลืองก็บาฮี
นี้
อ๋อ
บาฮีค่ะ
อาบาฮีสีเหลือง
แต่พี่แก้วตาแนะนำว่าต้องชิมสีเหลืองก่อนนี่คือบาฮี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะ
ก็
เพราะอะไรคะสีเหลืองจะโดดเด่นยังไงกว่า
วิธีการ เพราะว่าความหวานเขาจะโชว์รูมแต่ถ้าเราทานสีแดงก่อนเนี่ยโคเนซี่ก่อนเนี่ยรสฝาดเขาจะไปตัดสีเหลืองจะไม่ได้ลิ้มรสเลย
อ๋อแล้ววิธีการทานค่ะ
อ๋อ ที่ถูกต้อง
ถูกต้องอ่ะก้าแนวนอนค่ะ
ทานยังไง ต้องแนวนอนนะคุณสิงห์พร
ใช่ค่ะ
มีคนบอกหลายคนนะคะว่าที่ทานอินทผลัมและฝาดเพราะว่าทานผิดวิธีหรือเปล่าวันนี้คุณศิรินาถทานให้ดูแบบถูกวิธีคือจับแนวนอนและกัดแบบนี้
อืม หวาน เนื้อกรอบมาก
กรอบเลยยังไงต่อคะ
หวานฉ่ำชื่นใจ
กรอบหวานซึ่งปกติแล้วเนี่ยดิฉันเองเวลาทานอินทผลัมทีไรจะได้แต่ฝาดตลอดเลย
เอาคุณศิวพรกินแบบนี้
ไม่รู้ว่าทานผิดวิธีหรือเปล่า
คืออันนี้เรา
ต้องกินแบบขวางนะคุณผู้ชมขวางแบบนี้
พัฒนาสายพันธุ์แล้ว
มีการพัฒนาสายพันธุ์แล้วพี่กระตาคะสักหนึ่งลูกที่จะหวานแน่นอนเลยลูก
ก็คือ
น่ะ
นี้
ใช่ค่ะ
ลูกนั้นเลย
คือ 70%แก่
70% จะแก่อ่ะเดี๋ยว
คุณชิม
เพราะตอนนี้
ทานแบบถูกวิธีบ้างท่านนายก
แก่
ขวางนะ
อันนี้ลุ้นเลยนะคะท่านนายกมองเลย
ครับผม
ว่าจะได้หรือเปล่าเออ
เป็นยังไง
กรอบ หวานจริงด้วย
หวาน หวานจริงต้องกินอย่างถูกวิธี
คุณผู้ชมหวานจริงแล้วพอ
สีเหลืองว่าหวานแล้ว
เดี๋ยวลองชิมสีแดง
ลองสีแดง
สีแดงสีแดงก็จะเป็นสายพันธุ์ของเขาว่าต้องติดฝาด
ต่อเลยอันนี้ตามขั้นตอนเลย ติดฝาดนิด
อยู่แล้วนิด
signature ของ
นึง
นึงค่ะ
เขา เดี๋ยวให้พี่แก้วตาเล่าถึงประโยชน์ของอินทผลัมดีกว่าบางคนยังไม่รู้ว่าอินทผลัม
ค่ะ ระหว่างที่คุณ
ก็
มีประโยชน์
สิรินาถชิม
บำรุงเม็ดเลือด
เม็ดเลือด
ค่ะก็ลดไขมัน
ค่ะลดไขมันด้วย
ต้านมะเร็ง
ต้านมะเร็ง
ชะลอความแบบความแก่ความเหี่ยวความย่นก็คือเซลล์
นี่
เมาเมาเมา
ค่ะ ฮอร์โมนค่ะ
กินแล้วสวยเต่งตึงเหมือนเจ้าของสวนอย่างนี้
คือหลากหลายค่ะแบบเยอะมากสรรพคุณค่ะ
ค่ะ
สีแดงก็อร่อยคุณศิวพรแต่ไม่ฉ่ำเท่าสีเหลืองเมื่อสักครู่
ค่ะทุก
อาจจะไม่หวานเท่า
คือกำหนดเขาจะเก็บเกี่ยวนี่ยังไม่ได้ค่ะ
อ๋อยังไม่ถึงฤดูกาล
เพราะว่าอันนี้แค่ 70-80%
ยังหวานขนาดนี้เลยอะ
ค่ะ
แต่ปกตินี่70-80%นี่ก็จะฝาดแต่เรา
ถ้าเต็มร้อย
ค่ะ
พัฒนาสายพันธุ์โดยที่เอาเกสรมาผสมให้เขาหวานไม่ต้องใช้ปุ๋ยหวานจ้ะ
อ๋อเป็นการพัฒนาสายพันธุ์
โอ้ปลอดภัยมาก
ก็คือรับรองว่าผลผลิตที่ออกมาจากสวนของพี่แก้วตานี่คือเป็นผลผลิตที่100%รับรองว่าอร่อยแน่นอนทีนี้เปิดให้คนเข้าไปเยี่ยมชมที่สวนไหมคะหรือว่าเรา
ๆ ใช่
เปิดค่ะ
จำหน่ายทางช่องทางไหนบ้าง
เปิดก็ทาง Facebook แล้วก็ทางติดต่อ08090เอ้ย0801629894แล้วก็ทางอบต
ค่ะ
และทางชุมชน คุณธรรมของดงกลางค่ะก็คือจะมีแบบว่าตักบาตรทางน้ำทุกอาทิตย์เขาก็จะพามาเที่ยวสวนด้วยมีรถรางด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า อ๋อเป็นการส่งเสริมการ
อ๋อ
ชม
ท่องเที่ยวไปด้วยเห
ใช
ค่ะ
รอคะท่านนายก
ใช่ครับผมเป็น่เส้นทางธรรมชาตินะครับ
อ่า
ก็หลังจากที่เราตักบาตรทางน้ำทุกวันอาทิตย์แล้วเป็นประเพณีพื้นถิ่นทุกวันอาทิตย์7:30ตักบาตรทางน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ที่วัดดงกลางเสร็จเราก็จะพามาเที่ยวสวนอินทผลัมแล้วก็มาสวนทุเรียนอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวในตำบล
แล้ว มี ใช่
ใช่ครับปั่นจักรยาน
แค่ในตำบลใช่ไหมคะอ๋อ
เที่ยว
แล้วมีตลาดให้ช้อปปิ้งไหมคะ
มีหลายสวนเลย
ครับผม
เพราะว่าเห็นสินค้าเยอะแยะไปหมด
<laughs> มีตลาดไหมคะ
ครับผม
ของดีทั้งนั้นมีตลาดให้ช้อปปิ้งไหมคะ
มีตลาดชุมชนคุณธรรมวัดดงกลางครับผม
มีอะไรขายบ้างคะ
ก็มีพืชผักผลไม้นะครับมีชะอมมีหัวปลีมี
คือ
ถั่วฝักยาวมีแตง
ทุกอย่างที่ปลูกที่บ้านเอามาขายที่นี่หมดเลย
ใช่ครับผม ใช่ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะปลูกผักกันทุกหลังคาเรือนเป็นอาชีพืเสริมหลังจากทำ
อ ม
อืม
นา
ค่ะ
แล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนกันถ้าเหลือแล้วก็นำมาขายแล้วก็จะมีจุดรับซื้อผักเพื่อ นำไปส่งตลาดไทยสี่มุมเมืองก็วันหนึ่งประมาณ
อ๋อ
หลายตันเหมือนกันครับ
โอ้โหที่นี่นี่เป็นครัว
ค่ะโอ้โห
เป็นฟู้ดแบงค์ครับ
เป็นใช่โอ้โห
ได้รางวัลฟู้ดแบงค์
เป็นธนาคารอาหาร
ใช่ครับผม
ถูกต้องมาก
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ขนมไทยก็อร่อยค่ะ
มีขนมไทยอร่อย
ขนมไทยด้วยอ่ะ
ครับ
เขาขายของเก่งนะคน
พี่แก้วตา
<laughs> ครับ
ที่นี่
ขายไปถึงขนมไทย
ขนม
ขนมไทย
แล้ว
ไทยอร่อย
ครับ
เดี๋ยว
มากค่ะ
เดี๋ยว
ต้องเชิญมาออกรายการส่งผ่านถึงที่ขนมไทยเจ้านั้นเดี๋ยวมาออกรายการกันจะได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะและที่เห็นอยู่ตรงหน้าคุณศิวพรพี่แก้วตาขามีการต่อยอด
ค่ะ มีการแปรรูปด้วย
ค่ะ
แปรรูปคืออะไรคะ
ก็ มันเบอร์รี่ในอินทผลัมค่ะใช้อินทผลัมเสริม
คุณศิวพรชิมค่ะ
มันเบอร์รี่
เชิญครับ
ในอินทผลัมก็คือใช้อินทผลัมช่วย
ในอินทผลัม
อินทผลัมกับมันเบอร์รี่อยู่ด้วย
ค่ะ
อ๋อเขาจะมา mix กันเป็นน้ำดื่ม
กันยังไง
ใช่ค่ะ
ที่ดีต่อสุขภาพด้วย
ใส่น้ำตาลไหมคะ
ก็คือน้ำตาลจะไม่ใส่เราจะใส่เกลือพันปีกับ
อ่า
เป็นมะพร้าวน้ำหอมเป็นน้ำเชื่อมน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะแทน
เขย่าก่อนนะคุณ ว้าว คุณต้องชิมละคุณศิวพรต้องเติมน้ำตาลละ
เปิดก่อนเลย
ครับ
ชิมหนึ่งเลยแล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยติดต่อช่องทางใดบ้างไปได้วันไหน
เติมน้ำตาล
ก็
บ้างไปได้ทุกวันเนาะ
หอม
ก็ไปได้
สดชื่นมาก
ตาคุณเป็นประกายมากเลยอ่ะ
ทุกวันค่ะ เออ
คืออร่อยเบอร์นั้น
คุณผู้ชมหอมสดชื่นมีความเป็นมะพร้าวน้ำหอมมีความเปรี้ยวๆของมันเบอร์รี่แล้วก็แบบมันกลมกล่อม
อือหือ
หวาน
ไปหมดเลยอะค่ะ
มันชื่นใจ
หวานจากอินทผลัม
แล้วอย่างนี้มีขายทุกวันไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็ผลิตพิเศษมาทางรายการ
อือหื
โอ
ค่ะเพราะตอนนี้ก็
้
อ
คือจะทำต้อนรับ
ค่ะ
ผู้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากชิมนะคะบอกพี่แก้วตาก่อนเลยว่าอยากชิม
ต้อง
ต้องนัดแนะก่อนนะ
เมนูนี้ใช
เดี๋ยวให้ท่านนายกเชิญชวนตั้งแต่แหล่งท่องเที่ยวที่ดงกลางคือเป็นการเส้นทางการท่องเที่ยว
่
ครับผม
พอไปถึงแล้วเนี่ยเราจะมีเส้นทางการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวให้พี่แก้วตาเชิญชวนมาที่สวนบ้างเชิญท่านนายกเลยค่ะ
ค่ะเชิญชวน
ครับผมตำบลดงกลางก็เป็นตำบลชุมชนคุณธรรมต้นแบบได้รางวัลต่างๆมากมายก็เป็นชุมชนสุขภาพชุมชนลดโลกร้อนชุมชนจักรยาน เนื่องจากเรา ไปทำ MOU ร่วมกับรองผู้ว่าราชการกทมก็จะ เป็นจุดศูนย์ซ่อมจักรยานเพื่อให้ชาวบ้านที่มีจักรยานที่ใช้ไม่ได้เอามาซ่อมแล้วก็เอากลับไปใช้ลงทะเบียนแล้วก็ประมาณ355คัน
ค่ะ อืม
ก็เป็นเส้นทางปั่นจักรยานถ้าปั่นจากในเมืองก็เป็นมา กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อเพชรพระประจำจังหวัดพิจิตรมาบึงสีไฟหลังจากบึงสีไฟแล้วก็มาแวะทานน้ำมาเที่ยวสวนอินทผลัมหลังจากนั้นเราก็ปั่นมาที่สวนทุเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มาที่ ต้น ลูกขมรดก ต้นสตือฮะต้น
ค่ะ
ค่ะ
สตือยักษ์เป็นลูกขมรดก3ต้นในจังหวัดพิจิตรแล้วมีนกแก้วกระลิงสีเขียวมากมาย
อืม
หลังจากนั้นก็ปั่นมาที่วัดดงกลางมาตักบาตรทางน้ำทุกวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ
ค่ะ
7:30 นท่าน นักท่องเที่ยวที่จะไปไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยนะฮะก็จะ
อืม
อ่า
มีชุด ที่ทางวัดทำขาย
เตรียมมาให้แล้ว
เตรียมไว้ให้แล้วชุดละ50 บาทเท่านั้นเองมีข้าวสารอาหารแห้งพร้อมหมดทุกอย่าง แล้วก็มีจุดเรียนรู้ทำน้ำส้มควันไม้อะไรอย่างนี้ต่างๆน้ำส้มควันไม้เราก็ส่งขายที่กรุงเทพครับผม
ค่ะ อ๋อเป็นครบเลยเป็นเส้นทางท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับผม
ที่ทั้งเสริมบุญสัมผัสวิถีชีวิตได้ชิมผลไม้แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำอะไรต่างๆด้วยต้องจองก่อนไหมคะมีจำนวนจำกัดไหมแต่ละรอบ
ครับผม ก็ต้อง ต้องบอกครับ เพราะว่าเราจะถ้าท่านไม่สะดวกปั่นจักรยานเราก็มีรถรางจากวัด
อ๋อมีรถราง
อ๋อ
นำเที่ยวครับผม
ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นติดต่อไปที่อบตดงกลางได้เลยนะคะค่ะ
ใช่ครับผม
ให้พี่แก้วตาเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะก็ ชวนมาเที่ยวสวนอินทผลัมดงกลางกันนะคะหมู่1ตำบลดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะก็คือถ้าติดต่อทางช่องทางก็คือมี 0801629894 แล้วก็ทางอบตดงกลางแล้วก็ชุมชนวัดดงกลางค่ะก็คือขอให้มาวันอาทิตย์นะคะจะได้ตักบาตรทางน้ำด้วยกัน
ค่ะ อืม มาวันอาทิตย์จะดีที่สุดแต่ว่าใครที่ไม่สามารถที่มาจะมาที่ดงกลางได้เรามีขายแบบออนไลน์หรือว่าจัดส่งอะไรแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มีค่ะมีทั้งค่ะมีทางออนไลน์ทุกวันค่ะตอนนี้
มีนะคะ
ค่ะก็ติดต่อมา
ทุกวันเลย
ค่ะ
ได้
สามารถที่จะอุดหนุนกันได้
ไปกด F กันได้คุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าอร่อยจริงๆ อยากให้ได้ทานกัน
confirm ค่ะ
มีแถมด้วยนะคะ
นะคะ แม่
มีแถมด้วย
เห็นไหมล่ะเขาขายเก่งจริงๆ คุณศิวพรสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แก้วตาขอบพระคุณท่าน
ยอมแล้วขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
นายกนะคะ
ขอบคุณครับ
มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ มาออกรายการกันอีกนะคะส่วนท่านนายกต้องมาต่อยอดตลาด
ค่ะ
ถูกต้อง
พาแม่ค้ามาเลยว่ามีตลาดของดีอะไรบ้าง เดี๋ยวพบกันใน
โอ้ครับผม
ขนมต่างๆด้วยค่ะ
รายการครั้งต่อไป ใช่
ครับ